สวัสดีค่ะทุกคน เราก็เดินทางจะไปเมืองเซมั่ตนะคะทุกคน แต่ว่าเราจะไม่ขึ้นไปสูงเนาะ เราจะไปใกล้ๆ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 10 โมงเช้านะคะ รถก็ติดมากนะคะ เราก็ออกมาจากบ้านตั้งแต่ 8 โมงเช้านะทุกคน ปกติถ้ารถไม่ติดเราก็จะไปไกลนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ C'est où ici?
Martigny, près de Martigny.
ตอนนี้เราก็อยู่ใกล้มาร์ตินี่นะคะทุกคนรถติดมากนะคะ ไม่เข้าใจว่าทำไมมันติดอย่างนี้นะคะทุกคนค่ะ ไม่ขยับเขยื้อนเลยเนาะกำลังจะเขยื้อนแล้วนะคะทุกคนโชเฟอร์ของเราทุกคนค่ะ อากาศก็เริ่มเย็นนะคะ เย็นมาก อากาศเย็นนะคะช่วงนี้ ที่นี่ก็ <laughs> ไป 2 วันนะคะทุกคน พี่นีก็สองกระเป๋าเนาะสองไปนอน 2 คืนเอาเสื้อผ้าไปสองกระเป๋านะคะทุกคน เพราะว่าอากาศเย็นแล้วเราก็ต้องมีเสื้อหนาวเนาะกันนะคะรถติดมากนะโชเฟอร์เราก็นอนไม่ค่อยจะหลับนะตื่นเต้นเนาะตื่นเต้น ตื่นเต้นที่จะได้เห็นหน้าเรา <laughs> เห็นหน้าพี่นีนะคะทุกคนจะทำยังไงเนาะเนี่ยทุกคนค่ะรถติดไม่ขยับเขยื้อนเนาะอยู่เขตมาร์ตินี่นะคะ เมืองวาเล่นะคะทุกคน แดดดีนะคะ แต่เราก็เย็นๆนะมีลมเย็นหน่อยๆนะคะทุกคนว่าก็จะมีรถนักท่องเที่ยวเนาะคันนี้นะรถนักท่องเที่ยว <laughs> C'est ton copain là. <laughs> Il va de l'autre côté. Le bout là. Tu te souviens? C'est celui-là?
Non.
Ah, c'est pas celui-là.
Bah, on s'est arrêté, donc c'est plus.
Ah oui. <laughs> Il a pas arrêté. <laughs> อันนี้เข้าเขตวัลเล่นะคะทุกคน ก็ปีนี้นะคะเดือน October นะคะ แต่ว่าปกติเนาะมันใบภูเขาต้นไม้ใบไม้ก็จะออกเปลี่ยนสีสามสีนะแต่ปีนี้ก็ยังไม่ค่อยเห็นนะคะทุกคน ตอนนี้โชเฟอร์เราก็อยากจะบ่นนะอยากจะหลับนะคะ เราก็ ว่าทำไมรถติดเนาะ วันนี้มันก็เป็นวันจันทร์เนาะมันไม่ใช่วันหยุดเนาะ <laughs> ที่นี่ก็เลยบอกว่า เออ พวกคนที่เขาเกษียณหรือเปล่า <laughs> ที่อยู่บนถนนน่ะพวกที่เขาเกษียณแล้วเนาะ เขา <laughs> ขับรถเล่นแล้วป่ะ <laughs> เหมือนฮะไปกำตัวล่ะอยากก็เลยอักลักเทสกี <laughs> ก็บอกใต้บนถนนนี่มีแต่คนแก่เนาะคิดแต่เนาะคือว่า <laughs> รถมันถึงไม่ขยับเขยื้อน <laughs> Il y a que des vieilles qui conduisent. C'est pour ça. <laughs> Il va comme doucement. <laughs> Comme Toto.
Si c'était, ce serait bien.
Escargot.
Si c'était ça, mais c'est pas ça.
ทุกคนเห็นลมไหมคะทุกคนคะ ลมเนาะ บนเขาก็คงจะเย็น เริ่มหงุดหงิดนะ เริ่มบ่นแล้วนะคะ คนขับเนาะ คือว่าติดมากนะวันนี้เนาะไม่รู้ว่า ทางด่วนเกิดอะไรขึ้นเนาะเราก็ไม่รู้เนาะ รถถึงได้ติดขนาดนี้
Là.
รถก็เริ่มเขยื้อนแล้วนะคะทุกคน ทำทางนะคะทุกคนค่ะอุ้ย เบรกนะคะทุกคนค่ะ เบรกนะคะ เราก็เริ่มเข้าใจนะคะทุกคนทำไมรถติดนะคะ เพราะข้างหน้าเนาะ จากมาสองเลนนะคะ แล้วข้างหน้าทำทางก็ให้วิ่งได้แค่เลนเดียวนะคะทุกคน ก็วิ่งได้เลนเดียวรถถึงได้ติดนะคะ ตอนนี้เราก็ รถถึงติดนะคะ ตอนแรกเราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมรถติดนะคะทุกคน โอ้ c'est joli เขื่อนข้างๆทางเนาะ ก็สวยมากเลยนะคะทุกคน โอ้ นี่ก็จะเป็นปั๊มน้ำมันข้างทางนะทุกคน
Qu'est-ce que c'est quoi ça? Pour cette merde là?
ก็ออกมาแล้วค่ะ ถ้าแค่นิดเดียวนะคะ แค่ จิ๊ดเดียวนะ ก็ทำให้รถติดได้นะทุกคน <laughs> เสร็จจะติดนะชุดมาติด
Oh,
แฟบู
connerie là.
ชุดปูแฟบูชอง อันนี้ก็จะเป็นชาวสวนนะคะ ทุกคนสวนผลไม้ เมืองวาเล่นะคะ ทาง มาที่นี่นะ <laughs> แค่ทำให้รถติดนะคะ แค่เอาให้เลนเดียวเนาะ เอามา คือคงไม่มีอะไรเล่นแล้วนะคะทุกคน ไปค่ะทุกคน สองฟากทางก็จะเป็น แถวนี้พี่นีคิดเนาะ ก็ไม่ค่อยจะสังเกตเท่าไหร่ มาสังเกตตอนที่ทำ YouTube เนี่ยแหละค่ะว่า แถวนี้ก็จะมีไร่ผลไม้เนาะ สวนผลไม้เยอะนะคะ มีแอปเปิ้ล มีลูกอะไรต่ออะไรเนาะ ลูก พบกันคลิปหน้านะคะทุกคน วันนี้ก็จะไปเที่ยวเนาะ พี่นีก็จะไปดูว่าเราจะได้เก็บภาพจุดไหนจุดไหนมาบ้างนะคะทุกคน เพราะว่าพี่นีเป็นโรคความจำไม่ค่อยดีเนาะ เกี่ยวกับชื่อเนาะ แต่ว่าพี่นีจะไปที่ตะพานเนาะ ไปเดินตะพาน ไม่รู้ว่าเราจะเดินได้ไหมคะทุกคน จะที่เซมั่ตนะคะ จะเป็นตะพานข้ามเนาะ สูงนะคะ แล้วก็ยาวมากนะ ยาวมากของสวิตเซอร์แลนด์นะคะทุกคน รักชอบพี่นี พี่นีก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่นีด้วยนะคะทุกคนค่ะ แล้วเราพบกันคลิปหน้านะคะ เราจะพาไปดูที่สวยๆเนาะ ต่างๆเนาะ พี่นีก็จะพยายามถ่ายทำให้ดีเนาะ เพราะว่าพี่นีมีขากล้องใหม่นะ <laughs> ซื้อขากล้องมาใหม่เนาะ ก็จะสูง 162 เมตรนะคะ 157 160 นะ คือสูงมีระดับนะคะ แต่มันใหญ่นะ หนักหน่อยนะคะ ทุกคนคะ พบกันคลิปหน้านะคะ ตามไปนะคะทุกคนค่ะ